นะครับมียอด ผู้เสียชีวิตลดลงนะครับแล้วก็ยอดผู้บาดเจ็บลดลงแต่ใช้ด่านครอบครัวนะครับเป็นหลักเลยซึ่งซึ่งได้ผลพอสมควรนะครับ ตำรวจภูธรจังหวัดนะครับมาช่วย นะครับประกบกับท่านนายอำเภอ นะครับในเรื่องที่เราจะสร้างด่านชุมชนนะครับและประกบกับท้องถิ่นด้วยนะครับท่านนายกอบตนายกเทศมนตรีนะครับว่าถ้าหลุดจากด่านครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับด่านชุมชนก็น่าจะตอบโจทย์นะครับในการที่จะบังคับนะครับในเรื่องของข้อกฎหมายด้วยนะครับในเลยครับมีภารกิจหลายหลายภารกิจด้วยกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวขอให้หัวหน้า
ได้สามารถเข้าถึงรายงานการประชุมอยู่แล้วนะครับ ถามว่ามีประเด็นที่จะต้องแก้
การดื่มการกินกันเนี่ยในในบ้านเนี่ยนะฮะก็ให้ทาง
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งเป็นแผน ระยะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องไปรับท่าน สมาชิกวุฒิสภาท่านท่านท่านรองประธานนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดเราช่วยกันนะครับวางแผนนะครับในการดำเนินการนะครับ
ดำเนินการ ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยในส่วนของข้อสั่งการนะครับ ทุกครั้งมีการประชุมนะครับ ท่านก็จะมีข้อสั่งการนะครับ พิจารณาให้ความเห็นชอบนะครับ จากนั้นก็จะนำเข้าครม.นะครับ
มาทุกปี นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาพูดมาคุยกัน หน่วยพยาบาลนะครับโรงพยาบาลชุมชนอะไรต่างๆรพสตเราจะทำอะไรกันการประชุมอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
มติที่สำคัญนะครับจำนวนสามเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ ห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็น ถือว่าเป็น
ตำบลแม่เหียะ
ลำดับต่อไปวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมวันนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
สี่ถึงแม่เหีย ในนามคณะกรรมการผู้ดำเนินการ ห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ กระผมขอรายงานในช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันหยุดราชการติดต่อกันหลายวัน ส่งผลให้ประชาชนเดินทางกลับ ในช่วงเทศกาลสำคัญที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุและลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น เทศบาลเมืองแม่เหียจึง
กฎหมาย ได้แต่คอย ตักเตือนนะครับคอยเตือนซึ่งกันและกันในทางที่ดีนะครับที่ในระบบ video conference นะครับซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ ต้องไปเสี่ยงชีวิตอยู่บนท้องถนน ประโยชน์ในภาพรวมประโยชน์ของพี่น้องประโยชน์ของคนทั้งหลายที่เข้ามาในพื้นที่นะครับ